เขาจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากจะเป็น แต่ตอนนี้ไม่ เขาเริ่มที่จะมองว่า มันมีอีกหลายอย่างที่ตัวเขาอะ ยังไปได้ไม่ถึง โดยเฉพาะในเรื่องราวของความละเอียดอ่อนของด้านจิตใจ เขาหยาบกระด้างมาก ใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 ก็ยังไม่หาย และเขาก็เป็นคนที่ มียศมีตำแหน่ง มีฐานะ มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ ไม่มี คนที่จะ support ความรู้สึกเขาได้ เพราะที่ผ่านมาเขาไม่ต้องการด้วยแหละ และเขาก็ปฏิเสธ เขาคิดว่าเขาอยู่ได้ เขาไปไหนคนเดียวได้ เขากินข้าวคนเดียวได้ เขาพูดคนเดียวได้ ไม่จำเป็นจะต้องมีใคร บางคน อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ด้วยความเป็น The Emperor เนี่ย เขาจะเป็นแบบขี้เต๊ะนะ แล้วเขาก็มองว่าชีวิตของเขาเนี่ยคือ perfect เลิศเลอมาก เขาไม่ต้องง้อผู้ใด ไพ่ The Sun เฮ้ย แต่ทำไมเขามองคุณว่าเป็นไพ่ The Sun เลยอะ เขามองว่าคุณอะ ดูดีกว่าที่คิดเอาไว้เยอะเลย นั่นแสดงว่าก่อนหน้านั้นน่าจะมีการประเมินคุณผิด ประเมินว่าคุณอะ ไม่เท่าไหร่หรอก ก็เหมือนกับคนทั่วไปนั่นแหละ ทำงาน พักผ่อน อยู่บ้าน ใช้ชีวิต ไม่ได้มีเป้าหมายอะไร ใช้ชีวิตธรรมดาสามัญมาก แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว พอเริ่มคุยกับคุณอะ เขามีความรู้สึกว่าเขาโชคดีนะ ที่เขาได้รู้จักคุณมากขึ้นมากกว่าคนอื่น แต่ตัวคุณอาจจะมองว่า ฉันน่ะโชคร้ายนะ ที่ได้รู้จักแกอะ เพราะมันขึ้นไพ่ The High Priestess หมายความว่าไง หมายความว่าเขาอะอารมณ์แปรปรวนนะ เดี๋ยวบางทีก็ดี เดี๋ยวบางทีก็ ไม่หือไม่อือคุยอะไรด้วย ก็เสมือนกับคุยกับเสาไฟฟ้า คุยกับแผ่นกระดาน แต่ถ้าหมดเวลาดีก็โคตรดีแหละ เนี่ยบรรยากาศแตกต่างกัน แรกๆเขาก็มองว่าคุณก็ คุยไปก็ไม่ได้อะไรหรอก ก็อย่างนั้นงั้นแหละ แต่ตอนนี้ไม่อะ มีความรู้สึกว่าคุณจึ้ง จึ้งด้วยอะไรหลายอย่าง จึ้งด้วยความคิดเนี่ย ทานตะวัน จึ้งด้วยรูปร่าง จึ้งด้วยการขับเคลื่อนของการใช้ชีวิต และก็มีแนวคิดที่มันสว่างสดใส เป็นเดอะซันเลยอะ มันกว้างนะ นั่นแสดงว่าคุณไปตอบโจทย์เขาในบางอย่าง หรือสิ่งที่เขาอะเคยถามอะไรคุณไปอะ แล้วคุณตอบได้เป็นแบบทำให้เขาอะมองว่าคุณไม่ธรรมดา คุณมีอะไรที่เขาอะ อยากตามติดชีวิตคุณมากขึ้น แล้วก็มากขึ้น บางครั้งเขาก็สับสนในตัวเอง ทำไมอะ ทำไมจะต้องไปรู้สึกว่าคุณมีอะไรพิเศษด้วยอะ ในขณะที่ตอนนั้นเขาก็ยุ่งกับงาน นั่นแสดงว่าบางครั้งเนี่ย ที่เขายุ่งกับงานหรือเขากำลังมีปัญหาในเรื่องงานเนี่ย เขาเอาเรื่องของคุณไปคิด หรือสิ่งที่คุณเคยพูดเอาไว้อะ ว่าลองทำแบบนี้สิลองทำแบบนั้นดูสิแล้วอะไรหลายอย่างมันจะดีขึ้นนะมันจะง่ายขึ้นมันจะไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นซึ่งแต่ก่อนคนคนนี้เขาจะนำทุกอย่างมาขยำรวมกันแล้วก็คิด ทีละเรื่องนะแต่ขยำรวมกันไว้ก่อนอย่างเช่น จะคิดในเรื่องราวของอดีตก่อน แล้วก็ในเรื่องราวของอนาคต แต่ในเรื่องราวของปัจจุบันยังไม่คิดนี่ไงก็คือมันไม่ใช่สิ่งที่มันควรทำ คนเราปกติเขาต้องไงเขาจะต้องคิดในเรื่องราวของปัจจุบันก่อนให้รอดไปแต่ละวันก่อนโอเคเป้าหมายอ่ะมีแต่ตรงเนี้ยวันเนี้ยยังไม่รอดเลยจะต้องเอาตรงนี้คนนี้ไม่คิดบ้าบออะไรก็ไม่รู้จนเรียบเรียงไม่ได้ แล้วเขาก็เนี่ยตอนเนี้ยเขาชัดเจนกับความรู้สึกเขาแล้วนะว่า เขาอ่ะ อยากที่จะเยื้องย่างเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น จากคนที่ ไม่มีความรู้สึกแบบเนี้ย เขาอาจจะเป็นคนที่เป็น มีตัวเลือกเยอะอะ การที่จะชัดเจนกับใครเนี่ยมันเหมือนกับการตัดโอกาสตัวเองป่ะแล้วอีกต้องหลายถ้วยอีกต้องหลายคนเนี่ยยังไม่ได้ลองเลยลองอะไรลองรู้จักกันก่อนพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมาด่วนแบบจะตัดสินใจ ดีลกับคุณหรือ ชัดเจนกับคุณเนี่ยมันจะทำให้เขาเสียโอกาสไหมเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาคิดแต่ก่อนเขาคิดแบบนั้นแต่คุณอาจจะอยู่หัวประเด็นเนี่ยประมาณเนี้ย แรกๆต้นๆเลยเพราะไพ่ของคุณเป็นอะไร The Sun The Sun มันจะเป็นรองใครไม่ได้หรอก นอกจาก The Sun ชุบแป้งทอดอะไรอย่างเงี้ย และเขาก็ คิดแล้วคิดอีกกลับมา ว่าแล้วมันจะเป็นไปได้เหรอถ้าสมมุติว่า เขาจะบอกความรู้สึกกับคุณ คุณจะหันหลังให้กับเขาไหมเขาจะหน้าแหกหรือเปล่า และ ในเรื่องราวของบุคคลรอบข้างไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาเนี่ย จะมองว่ายังไง รวมทั้งใน7ถ้วยนี่ด้วย จะมองว่าไงถ้าสมมุติว่าเขาเริ่มรู้สึกกับคุณมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นน่ะ เนี่ยแหละอาจจะเป็นในหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เขาอะ ยังไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกกับคุณหรือพูดในใจเนี่ยนะ ทะยานไปแล้วนะ ขั้นที่ 8,000 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วว่าจะต้องเข้าหาจะต้อง take action แต่ในใจ เป็นแต่ในใจนะ <laughs> แต่ของจริงนึกแล้วจะนอนสงบนิ่ง ยังไม่ทำอะไรเขายังไม่ทำอะไรเขาได้แต่แอบรู้สึกกับคุณน่ะ ยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ ได้แต่นึกถึงภาพ เวลาคุยกันกับคุณน่ะมันดีนะมันมีความสุขนะคุณอาจจะเป็นคนที่คุยเก่งช่างฉอล้อแล้วก็ยิ้มเก่ง สดใสร่าเริงจนทำให้เขาอ่ะประทับใจกับตรงนี้ ซึ่งกับคนอื่นอาจจะไม่ใช่อย่างนี้คนอื่นจะจิ๊ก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 อะไร นกเหรอหรืออะไร ลูกจิ๊บเหรอ ตามเขาไง ตามติดชีวิตเขา อยากได้นู่นได้นี่ ปั้นเรื่องสรรเรื่องขึ้นมาเพื่อจะได้พูดคุยกับเขา แต่คุณไม่ คุณจะอยู่ของคุณแบบนั้น เพราะคุณอาจจะมองว่าคนคนนี้คุยไปก็เสียเวลา ไม่ได้ประโยชน์อะไร เพราะบางครั้งคุณอยากที่จะคุยกับเขา เขากลับไม่อยากคุย แต่บางครั้งคุณไม่อยากคุยเขาก็คุย เพราะฉะนั้นอยู่เฉยๆดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียอารมณ์แล้วก็ความรู้สึก เนี่ยมันเกิดในเรื่องราวของความไม่สบายใจขึ้น3ดาบ เพราะว่าเขาก็มองว่าคุณน่าจะมีตัวเลือก คุณน่าจะมีคนคุย น่าจะมีคนเข้าหาเยอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณดูดีขนาดเนี้ย คุณจะไม่มีใครเลยอ่ะ ก็เหมือนกับเขานั่นแหละ ที่คุณอาจจะรู้สึกเช่นเดียวกันว่า คนคนนี้น่าจะมีตัวเลือก มีคนเข้าหาเยอะ เขาเลยได้เย่อหยิ่งทะนงได้ถึงกับขนาดนั้นน่ะ น่าตบไหมล่ะ แต่ด้วยตัวคุณอะ ณ เวลาเนี้ยคุณเป็น The Empress แล้ว แต่ก่อนเนี้ยเขาก็มองว่าคุณน่ะเป็นแค่ Queen ก็ได้นะ Queen ถือเหรียญ Queen ถือไม้ก็เท่านั้นแหละ ใครๆก็เป็นได้ แต่การจะเป็น The Empress เนี่ยมันไม่ได้ง่ายๆ 1 อายุ <laughs> ไม่ใช่ 2 เสื้อผ้าต้องลายเหรอ ไม่ คุณจะต้องมีหลายรสชาติ จะต้องมีหลายบุคลิก จะต้องมีหลายความสามารถ สามารถที่จะทำให้คนคนนี้รู้สึกสะดุดได้ มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ บางครั้งเขาคุยกับคุณอะเหมือนกับเขาได้คุยกับแม่ พี่สาว น้องสาว วัยเดียวกัน บางครั้งเขาก็มีความอยากเอาชนะคุณ บางครั้งก็อยากยอมคุณ บางครั้งก็อยากให้คุณอะอยู่ใกล้ๆ แบบนั้นเลย และเนี่ยก็คือภาพที่เขาจินตนาการกัน ในวันที่เขาอะอยากที่จะสานสัมพันธ์กับคุณให้มากขึ้น เกินจากเพื่อนร่วมงาน คนคุย หรือคนรู้จัก จะต้องศึกษาก่อน การเข้าหายังไม่ได้ว่าจะมีสถานะกันได้ง่ายๆ เพราะบางคนอ่ะเขามองว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงแอปก็ได้ ในช่วงแรกๆอ่ะยังสร้างภาพกันอยู่ ยังไม่เห็นตัวตนที่แท้จริง มันจะต้องนานกว่านั้น และบางครั้งเนี่ยเขาก็แอบสืบส่องชีวิตของคุณนะว่าคุณอ่ะมีใครในชีวิตหรือเปล่า เพราะคุณดูดีแบบเนี้ยมันไม่มีใครเลยอ่ะ มันไม่น่าใช่ แต่ก็คิดอีกทีนึงก็อาจจะไม่มี เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนช่างเลือก หรือไม่ถูกใจใครง่ายๆ แต่เขาเข้าข้างตัวเขาเองว่าคุณอ่ะน่าจะสนใจเขาอ่ะ เพราะด้วยตัวเขาเนี่ยจะมีมาดนิ่งสงบเสงี่ยม และเขาก็ดูแพง ดูมีความมั่นคงมากกว่าใครๆ ใครๆ นั่นแสดงว่าเขาจะต้องแอบเข้าไปดูในสื่อโซเชียลของคุณอย่างแน่นอน แล้วก็ไม่ได้ดูน้อยๆด้วย ดูบ่อยๆ ในเวลาไหนล่ะ สามไม้ เวลาที่อยู่ไกลกัน เวลาไม่ได้พูดคุยกัน เวลาที่คิดถึงกัน เขาแอบคิดถึงคุณ ใช้คำว่าแอบนะ แล้วไง แล้วเขาก็บางครั้งมีความรู้สึกโมโหด้วยนะ ทำไมคุณจะต้องตอบแชทหรือว่าตอบ สื่อโซเชียลด้วย ไม่ตอบเลยไม่ได้หรอ เนี่ยเริ่มเกิดอาการความหึงหวง อาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้เมถุนตุลกุมที่ชอบใช้ความคิดเป็นหลักนะ มากกว่าการกระทำ แล้วเขาก็จินตนาการอย่างที่บอกไงไอ้ตรงหน้าเนี่ยแทนที่เขาจะต้องเข้าหาคุณใช่ไหมเพื่อให้คุณได้รับรู้ว่าเขาอะรู้สึกกับคุณอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อส่งสายส่งสัญญาณก็ไม่แต่ไปคิดในเรื่องราวของอนาคตนู่น ว่าอยากสานสัมพันธ์นะอยาก รู้จักมากขึ้น อยากได้คบกันแต่ ก็คิดไปถึงข้างหลังก่อนหน้านี้อีกแต่ฉันเคยเจ็บมานี่แล้วถ้าเกิดเขาคนนี้ทำให้ฉันเจ็บอีกเราก็จะมองหน้ากันไม่ติดไหมแล้วเราจะหน้าแตกหรือเปล่าที่เราไปรู้สึกกับเขาเยอะซึ่งก่อนหน้านั้นฉันไม่ใช่คนแบบนี้ฉันเป็นคนที่ใครๆจะต้องวิ่งเข้าหาและทำไมฉันจะต้องรู้สึกกับเขาด้วยเพราะฉันไม่ต้องการที่จะเข้าหาใครก่อน ไม่รู้ ไปเถียงกับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาเอง Wheel of Fortune การมาพบมาเจอกันน่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันก็คือเรื่องของพรหมลิขิต อันเนี้ยมีเรื่องภพชาติราศีจักรราศีเข้ามาเกี่ยวข้องมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนคุณพระเพราะอะไร เพราะว่า ไม่ว่าเขาจะกัน ตัวเขาออกมาหาคุณหรือเขาจะตั้งกำแพงหาคุณ สิ่งนั้นมันไม่ได้เกิดผลต่อตัวคุณเลยเพราะตัวคุณอยู่ของคุณได้แต่ตัวเขาเริ่มเบื่อหน่ายแล้วก็เซ็งกับบรรยากาศที่ทำไมเขาถึง ไม่กล้าเข้าหาคุณเลยสักครั้งหนึ่งมันเป็นเพราะอะไร ก็มันเป็นเพราะว่าโชคชะตาวาสนาเขาส่งมาให้แล้วก็เขากำลังทดสอบอยู่ว่านี่ ฉันส่งความรักดีๆมาให้เธอแล้วนะ ในหิน ถ้านายอยากได้นายต้องแสดงออกให้เขาได้รับรู้นายจะต้องทำงานในความสัมพันธ์บ้าง ไม่ใช่นายเอาแต่ ถืออีโก้ บ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ แล้วสิ่งที่นายจะได้ก็คือ The Tower เหมือนเดิมเหมือนเดิมอย่างที่เคยคิดไว้เลยว่าจะต้องเจ็บ คิดยังไงก็จะได้แบบนั้นแหละ เนี่ย เขาเริ่มตระหนักรู้เนี่ยแล้วเขาก็เริ่มมองย้อนไปเขาก็คิดในใจนะ จริงๆแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมันจบไปแล้วไอ้3ถ้วยเร็วๆนั่นน่ะมันยังเหลืออีก2ถ้วยที่มันยังดีอยู่แล้วทำไมฉันถึงไม่เก็บมาวะฉันไม่มองไอ้3ถ้วยนั่นทำอะไรวะ เนี่ยเขาก็คิดได้แล้วเขาจะทำไงต่อล่ะ เขาก็จะมายื่น2ถ้วยเนี่ยให้กับคุณน่ะ แต่ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะรับหรือไม่รับเพราะอะไรอ่ะเพราะการที่เขาจะยื่นให้เนี่ยยังไม่รู้เลยนะว่าเมื่อไหร่ นี่ก็เป็นแค่ความคิดอีกอะนะ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลน่ะ เขาอ่ะกำลังจะถีบคนคนนี้ ให้เลิกเย่อหยิ่งสักทีนึงให้เริ่มปล่อยวางไก่หัวโขนนั้นสักทีนึงอัตตาตัวตนของเขาอะ เขาทำได้ไหมคิดว่าน่าจะทำได้นะเพราะขึ้นไพ่จัสติกแล้วอะถ้าเขาไม่ทำนะก็คือนับตั้งแต่นี้ไปอะเขาจะไม่มีโอกาสที่จะได้ความรักอะไรใดๆจากคุณละ เขาสังเกตได้ว่า ตอนนี้ตัวเขาอะชักเริ่มเหงาแล้วเหงาคืออะไรวะเหงาคือไม่มีเงินใช้เหรอหรือไง เหงาของเขาคือการที่อยากจะเอาเงินมาดูแลคนในใจบ้างอยากเข้ามาทำหน้าที่ของคนรักบ้างนี่ แล้วเขาก็มองในระยะใกล้กว่าเดิมนะเดิมอะ3ไม้นี่เหลือ2ไม้แล้วเขาจะต้องทำแล้วจะต้องทำไม่มากก็น้อยถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ มันจะเป็นเพียงแต่ความคิดและจินตนาการมันจะไม่เกิดขึ้นจริง การไม่เกิดขึ้นจริงก็คือการเพ้อฝันเพ้อเจ้อ ซึ่ง The Emperor เป็นได้เพียงแค่นั้นเลยเหรอ อันนี้ก็คือแบบ ประเมินขั้นต่ำไว้ให้นะว่าเขาอะ ได้แต่คิดแล้วเขาจะทำไหม เอ้ยก็ไม่แน่นะ7ไม้แล้วว่าจะทำนะทำอะไร ทีแรกนึกว่าทำงานต่อ ก็คือจะเริ่มเข้าหาคุณเนี่ยจากเพจ เริ่มทีละนิดนะก็อาจจะ พูดคุยมากขึ้นหาเรื่องมาคุยกับคุณบ้างอะไรบ้างจากที่แต่ก่อนไม่มีเลยนะ แล้วก็จะ ทำตัวเองให้มีคุณค่ามากขึ้นจากคนที่เป็นแบบหน้าหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมาเติมเต็มคุณจากผู้หญิง9เหรียญเมื่อกี้คุณเป็น9เหรียญจำได้ใช่ไหม คุณก็จะได้จากเขา1เหรียญที่เขาจะมามอบให้เนี่ย เป็น10เหรียญ10เหรียญก็คือความมั่นคงในเรื่องราวของความรัก ซึ่งมันประกอบไปด้วยหน้าที่การงานการเงินแล้วก็โอกาสต่างๆที่จะเข้ามา เขาจะต้องวางแผนก่อนว่า เวลาคบกับคุณเนี่ยจะต้องเริ่มยังไงการเข้าหาแบบไหน แล้วจะต้องปรึกษาใครหากความสัมพันธ์เนี้ยมีปัญหาแล้วจะต้องแนะนำให้กับใครได้รู้จักบ้างบุคคลสำคัญจะต้องรวมถึงเพื่อนไหมคิดว่าคนคนนี้ไม่กล้าขนาดนั้นหรอกเพราะอะไรเขามองว่าเพื่อนอะ อาจจะเป็นอะไรที่จ้อแจ๊กับเขามากเกินไปเพราะเขาทุกวันเนี้ยเขาอยู่กับเพื่อนเขาอะเพื่อนเขายังไม่รู้จักตัวตนของเขาที่แท้จริงเลยเขาอาจจะบอกกับ คนที่เขารู้จัก คนสนิทของเขาอะนั่นน่ะในวันที่เขามั่นใจแล้วอะว่าคุณอะได้ โอเคกับเขาแล้วนะ settle down กับเขาแล้วคุณอะมั่นใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยไปได้จริงน่าจะไปได้จริงแหละแต่คุณต้องพยายามตั้งดาบกับเขาก่อนนะคุณจะต้องนึกถึงภาพในวันที่เขาไม่ทำงานในความสัมพันธ์ แล้วพอเขามาทำตอนหลังเนี่ยเขาคาดหวังอะไร ไพ่ Judgment เนื้อคู่แหละนะมันคือคำตอบ แล้ว ช่วงเนี้ยถ้าคุณและเขายังห่างกันอยู่เขามีการส่องคุณนะส่องเพื่อจะ discuss อีกรอบหนึ่งหลังจากที่จะลงสนามจริงแล้วนะ ว่าคุณเนี่ยไม่มีใครจริงๆนะคุณยังไม่ได้ตัดเขานะคุณยังอยู่ในชีวิตยังอยู่ทุกๆอย่างไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะ ในความทรงจำเขาอ่ะเขาจำได้ว่า คุณเคยดีกับเขา คุณน่ารักกับเขาคุณเข้าหาเขา แต่ตอนนี้ คุณมีกำแพงกับเขาคุณเว้นระยะห่าง เขาจะต้อง คิด จากคิดเยอะ9ดาบเหลือ2ดาบก่อน จากคิดมากกลายเป็นลังเลพอลังเลปุ๊บ ตัดสินใจไปปรึกษา คนใกล้ตัวก่อนเนี่ยตอนนี้คุณห่างไปเนี่ย ควรจะต้องเข้าหายังไงแล้ว คนที่เขารู้จักอาจจะมองว่าแล้วทำไมเขาถึงห่างไปล่ะ ก็แต่ก่อนผมไม่ได้ทำงานในความสัมพันธ์หรืออะไรคุยกับเขา เขาคุยด้วยแต่ผมไม่ค่อยคุยแชทหนักกว่าเพราะว่าผมขี้เกียจพิมพ์หรืออะไรใดๆ คนพวกนี้เขาก็จะมองว่ามึงอยู่คนเดียวดีกว่าไหมแล้วเขาก็อาจจะบอกไม่ได้ อยู่คนเดียวมันจะเหงาเกินไป เพราะเคยอยู่คนเดียวจนชินแล้วไงตอนนี้ต้องการมีคนอยู่ด้วย แล้วเขาก็จะลงมือทำแล้วนะตอนนี้นั่งเก้าอี้อยู่นะยังไม่ได้เดินนะยังไม่ได้ขึ้นที่โดยใช้ไม้นะ แล้วเขาก็คิดมากอีกรอบนึงนอนไม่หลับเริ่มค่อยๆประมวลตกตะกอนตกตะกอนทำไงดีนะเราจะเข้าหาเขาเราอยากได้ความสัมพันธ์แต่เราจะต้องชนะนะมันจะต้องไม่มีคำว่าเราผิดหวังนะเราอกหักเราหน้าแหกนะ เราจะต้องพูดยังไงกับเขาดีนะ ที่จะทำให้เขาได้รู้ว่าเราเริ่มมีใจ โดยที่ว่าไม่ต้องแสดงเยอะ เห็นไหม เนี่ยยังมีชั้นเชิงเยอะแต่อย่างน้อยๆอ่ะสี่ไม้ คนคนนี้มั่นใจว่าคุณอ่ะเป็นคู่ของเขาไม่ twin flame ก็ soulmate หรือเป็นคู่แท้ เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเขามองว่าชีวิตของเขาได้เริ่มต้นอ่ะตอนที่เขาได้พบคุณอ่ะในวันที่คุณเป็น The Sun แล้วอ่ะ คือวันที่คุณอ่ะดูดีมากๆเขาอาจจะคลั่งรักคุณมากจำเป็นจะต้องดูคุณทุกวันถ้าเขาไม่ได้ดูคุณเขาจะเกิดอาการนอนไม่หลับกระสับกระส่ายอะไรแบบนั้นน่ะ เนี่ยจริงๆด้วยไพ่ The Moon พอเขาไม่ได้เห็นคุณน่ะเขาจะนอนไม่หลับแล้วเขาจะฟุ้งซ่านคิดไปเยอะคุณคุยกับใครคุณมีตัวเลือกแน่ๆเลยหรืออะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะต้องช่วงชิงคุณมาให้ได้ เขาจะไม่ยอมให้ใครได้คุณไป และเขาอ่ะก็เก็บรูปของคุณรายละเอียดคำพูด เก่าๆอ่ะ ที่คุณเขียนไว้เยอะๆเขาบันทึกเอาไว้ แต่เขาเลือกที่จะไม่เขียน อันนี้เป็นคนที่เป็นแบบ อยากทำน้อยแต่ได้ผลเยอะ มีความขี้โกงอยู่ในนั้นนะทุกคน แล้วไงต่อ ทีนี้แหละ ตัวคุณก็จะอารมณ์แปรเปลี่ยนไป ไม่ค่อยได้อินกับเขาสักเท่าไหร่ อะไร เข้ามาทำไม ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแล้ว นั่นแหละ มันทำให้ตัวเขาจะต้องทำงานหนักในความสัมพันธ์ ก็ดีแล้วไหม สมน้ำหน้าแล้วปะ เขาควรจะต้องเป็นแบบนั้น <laughs> มันคือง่ายๆ เขาไม่ชอบไง คนคนนี้เขาขี้เหนียว ขี้เหนียวในการแสดงออก ขี้เหนียวในคำพูด เพราะฉะนั้นน่ะ เขาอะมีทางเลือกได้แค่เพียงว่าถ้าไม่ทำจบ ไม่ได้ไปต่อ เพราะคุณก็ไม่รอเหมือนกัน เพราะเป้าหมายของคุณในชีวิตคือ คุณต้องการคนที่มั่นคง คนที่จะมาอยู่กับคุณ ไม่ต้องมาดูแลหรอก หาเงินเองได้ แต่ support ความรู้สึกเป็นผู้นำให้ได้ แนะนำในสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็ต้องอารมณ์คงที่ ไม่ใช่บ้าๆบอๆ เดี๋ยวก็อยากคุย เดี๋ยวก็ไม่อยากคุย เป็นอะไร แล้วนั่นแหละ คุณถึงที่จะมอบความรู้สึกดีๆให้ คุณจะต้องได้มั่นใจก่อนว่า อารมณ์ของเขาอะแน่นอนมั่นคงแล้วนะ ไม่ใช่เดี๋ยวพอกระฟึดกระฟาดหายไป แล้วคุณก็ต้องมานั่งงงอีกเขาหายไปไหน อย่างนี้ไม่เอานะ ถ้ากลับมาก็ไม้หน้าสามอย่างเดียวเลย จบ ทีนี้ยังไงต่อ เขาแอบสงสัยแล้วว่า ตอนนี้คุณอะมีการคบกับใครหรือเปล่า The Lover เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดอีกกรณีหนึ่ง ไม่เพียงสงสัยเท่านั้น แต่เขาซ่อนความรักให้กับคุณแล้วนะ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดี The Lover ให้ความรัก และเขาก็แอบเข้าใจได้ว่า คุณก็รู้สึกรักเขาเช่นกัน แต่คุณเก็บซ่อนความรู้สึก <laughs> เขาเข้าใจแบบนั้น แล้วไงต่อ แต่ด้วยตัวคุณเป็น The Star คุณโดดเด่นมากๆ เขามีอาการคลั่งรักคุณแบบ The Magician อ่ะ เป็นแบบเขาอยากเสกให้คุณอ่ะ มาเป็นที่รักของเขาโดยเร็ววัน เขามีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลในตอนเวลาเขานั่งทำงานตอกรองเท้าอะไรของเขานั่นน่ะ เขาก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จักรวาลขอช่วยดลบันดาลให้คุณอ่ะเข้ามาในชีวิตเขา ถ้าเกิดคุณอ่ะเป็นคนที่ใช่ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนา อย่าได้มีอะไรผิดพลาด แล้วไพ่เดวิลก็บอก มาจ้างเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาก็เคยบอกแล้วไงว่าเขาให้โอกาสแล้วที่เหลือจะต้องทำงานในความสัมพันธ์ จะต้องรู้จัก การย่อตัวลงบ้าง ถึงจะเป็นผู้นำได้ คนเรากว่าจะกระโดดได้จะต้องย่อตัวใช่ไหม หัดเป็นอย่างนั้นบ้าง หัดกล้าที่จะทำในสิ่งที่ควรทำ อย่างเช่น การที่จะไปขอสถานะจากคุณ หรือการที่จะต้องคลานเข่าไปหาคุณอีกครั้งหนึ่ง อะไรที่ไม่เคยทำก็จะต้องทำ และไม่ใช่ทำเพียงแต่ว่าเพื่ออยากจะได้ให้ความสัมพันธ์นี้เท่านั้น แต่จะต้องทำโดย นิสัยแล้วก็จะต้องทำโดยตลอดไป ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ห้ามทิ้งคุณโดยเด็ดขาดรักแล้วต้องรักเลย รักแบบ The Chariot อย่างนักรบศึกอย่างผู้ชาญฉลาดอย่างผู้กล้าหาญซิ นี่ เอาให้นางฟ้ามาดู ให้นางฟ้าก็หาย นางฟ้ามาสิ come on มาแล้ว Angel นะคะ The Romance Angel อันนี้ก็150 บาทฮะ ฮันนีมูนความสัมพันธ์นี้อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ Wedding แต่ก็มีโอกาสที่จะมาได้ settle down กัน แต่งงานคบกันแต่งงานแล้วก็เป็น past life อดีตชาติวนกลับมา ปรึกษาเพื่อนก็ได้บางครั้งอะนะเขาก็ไปปรึกษาเพื่อนไงเพื่อนอะไรเงี้ยเปิดใจคุยกัน เพื่อนบอกให้ไปเปิดใจคุย ที่ผ่านมาเขาใส่หน้ากากไง สุดท้ายเป็น true love เป็นรักแท้ ดีแล้วนะคะมันคือเลิศมาก ทีนี้ไปดูไพ่ข้อความ ไพ่ข้อความที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า อะไรนะ ฉันต้องการติดต่อคุณจริงๆนะ เห็นไหม แต่คิดว่าฉันไม่ควรทำอย่างนั้น เนี่ย เขาเป็นคนย้อนแย้ง มันเป็นรักแรกพบ ฉันรู้เลย ฉันเกิดมาเพื่อเป็นของของคุณ <laughs> คุณมีพื้นที่ในหัวใจอย่างที่ฉันไม่เคยมี ให้ใคร เขาไม่เคยมีให้ใคร เขามีให้กับคุณน่ะ คุณทำให้ฉันอกหัก แต่ฉันยังรักคุณอยู่ แกอย่ามามั่ว ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยิ่งรู้จักคุณ ฉันยิ่งอยากอยู่กับคุณ ความสัมพันธ์ออนไลน์กำลังฆ่าฉันอยู่ แกก็มาดิ ตอนนี้ฉันไม่เหมือนคนเดิมแล้วนะ คนที่คุณเคยรู้จัก ใช่ แต่ก่อนแกไม่น่ารัก เดี๋ยวนี้แกก็ยัง ไม่น่ารักสักเท่าไหร่ ฉันต้องการให้คุณกลับมาไม่ว่าจะแลกด้วยอะไรก็ตาม รถ เงินสด คุณเกลียดฉันไหม ไม่เกลียด แต่ยังไม่ได้ถึงขั้นรักขนาดนั้น เพราะเธอไม่น่ารัก ฉันรักคุณมากกว่าที่คุณจะรู้ได้เลยนะ ได้แต่คิดไง ทำไมไม่พูด ทำไมไม่แสดงออก ฮะ บางทีฉันอาจถูกลิขิตมาให้อยู่คนเดียวก็ได้ อย่ามาพูดในแกมประชด ชีวิตติดแกมเหรอ คุณคือคนแรกเลยนะที่ฉันคิดถึงจริงๆ ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ ต้องพิสูจน์ ฉันคิดถึงคุณจะแย่อยู่แล้ว คิดถึงแล้วไงอ่ะ คิดถึงแล้วแกก็ได้แต่แอบส่อง แล้วแกก็หายคิดถึง เพอเจอร์ ฉันมีบางอย่างที่จะขอโทษคุณ ไป ไปเลย ธูปเทียนมา ขอขมา ฉันแค่ไม่เชื่อในรักแท้ มันเป็นบ้าแล้วล่ะ ลองไปดู ย้อนแย้งประสาทจะแดก อ่ะ ไพ่ข้อความ ไปเรียบร้อยแล้ว ตัวอักษรที่เกี่ยวข้องนะคะ L London นะคะ Q Q10 T Thailand Z 0 United V Voice นะคะ X X-ray M Malaysia W หรือ W S สิงคโปร์ S ฮ่องกงนะคะ R รัสเซีย D เดนมาร์ก N นอร์เวย์นะ F ฟรานซ์ G Google P Poland W หรือ W นะคะ A อเมริกา เราลองเอาไพ่อันนี้มาดูซิอันเนี้ย ว่า สิ่งที่เขาจะทำกับคุณต่อไปคืออะไร ได้ไพ่จุดเทียน2นะคะ ของอาจารย์สมบูรณ์ เขาจะทำกับคุณยังไง เอ้ย เขาบาดเจ็บมา เขาแค่กลัวว่า จะเป็นเหมือนในอดีตถ้าเกิดดีลกับคุณ แต่คุณและเขาจะได้กินน้ำแก้วเดียวกัน <laughs> ด้วยไพ่เทวดานะ เขา อิชชูให้พวกคุณน่ะ จะต้องได้คบกัน นี่เขาทำลายกำแพงให้หมดแล้ว อีโก้กระจายไปหมดแล้ว นั่นแหละ เขาก็ลดอีโก้ลง แล้วเขาก็ขาดวิตามิน แบตหมด เทียนดับ ไม่มีแรง แต่สุดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวเขาจะกระจ่างว่าเขาจะต้องทำอะไร เพื่อให้ได้ความรักครั้งนี้ขึ้นมา แหม แล้วคุณก็จะได้งูตัวนี้มาพันร่างกาย <laughs> คือเขา ถ้าเขาทำผิดออกไปจากชีวิต ให้คนใหม่เข้ามา แต่เขาอาจจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพราะเขาจะมาพร้อมกับโชค แล้วเขาก็ต้องการความสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างแน่นอน เขาจะเป็นคนขอนะ ขอสถานะจากคุณละ เพราะด้วยคุณมีรูปร่างหน้าตาที่เซ็กซี่ แล้วคุณก็มีไฟนะ คุณไม่ได้สนใจขนาดนั้นนะ คุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นคนคนนี้เฝ้าอธิษฐานจิตขอให้คุณได้กลับมา เขาจะยอมเปลี่ยนตัวตนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น และเขาจะต้องชนะเท่านั้น สุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายท้ายสุด นี่เลยแหวนนะคะ เขาจะมาขอคุณแต่งงานนี่แล้วก็มอบช่อดอกไม้แบบนี้ให้ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูในการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe นะคะ สมัครเป็นสมาชิกได้ถวายดอกบัวนะคะ หนทางเดียวไม่มีการโอนผ่านบัญชีโดยตรงนะคะ ไม่เอานะ เพราะว่าไปเนี่ยสมาชิกเนี่ยดีเป็นทางการดีนะคะ แล้วก็ไพ่หนังสือไพ่ข้อความ แผ่นทองพระ พิฆเนศแล้วก็ อันนี้พระแม่รัศมีก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย